สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นจัดเต็มนะครับทางแฟนเพจแห่งนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกลุ่มไลน์ที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะจ๊ะเอาวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์นะครับฟุตบอลลงเล่นเยอะเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มกันที่สี่ทุ่มครึ่งนะครับไวท์เฮาส์ลิกาลีกของฟินแลนด์อันดับสามอินเตอร์ตูคูครับเปิดบ้านพบรองจ่าฝูง เอช เจ เค เฮลซิงกินะอินเตอร์ตูคูชนะสี่แพ้หนึ่งจากห้าเกมล่าสุดครับส่วนเฮลซิงกิชนะรวดมาห้านัดติดเลยนะครับการเจอกันโดยตรงคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะเฮลซิงกิชนะสองและเป็นอินเตอร์ตูคูชนะไปสามเกมเรียกว่าสูสีมากทั้งฟอร์มหลังและสถิติการเจอกันโดยตรงนะครับตัวผู้เล่นครับอินเตอร์ตูคูนี่ใช้ริกเกตติ้งครับอัปโรมูยิสและติโมฟูรูโฮมศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงของพวกเขานะครับส่วน เอช เจ เค เฮลซิงกิวันนี้ใช้หลุยส์มูริโยครับลูคัสลิงมันและรูเป้ริสกี้นะครับคู่นี้เฮลซิงกิบังคับชนะในการเป็นทีมเยือนสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮทันทีแต่ถ้าเสมอนี่พังทั้งแถบซึ่งดูแล้วพวกเขายังดูดีกว่าอินเตอร์ตูคูเล็กๆนะจะได้มองว่าความ แน่นอนในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นของทีมเยือนนะครับวันนี้หนึ่งประตูน่าจะพอทำได้นะมองทีมเยือนกันแล้วกันครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับ เที่ยงคืนตรงนะครับฟุตบอลเดนิสซูเปอร์ลีกกลุ่มเพลย์ออฟชิงแชมป์นะครับจ่าฝูงอย่างมิดทิแลนด์ครับพบอันดับห้านอร์ทเจลันนะครับมิดทิแลนด์ห้านัดล่าสุดชนะสามแพ้สองส่วนนอร์ทเจลันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามแต่การเจอกันโดยตรงคู่นี้ห้าเกมล่าสุดนอร์ทเจลันไม่เคยชนะมิดทิแลนด์เลยนะครับเสมอหนึ่งเกมและแพ้ไปถึงสี่นัดนะตัวผู้เล่นครับมิดทิแลนด์วันนี้ใช้มาร์คเฮนเด้ครับตรงกลางเป็นอีเวนเดอร์นะครับและศูนย์หน้ารอนนี่ชวาสครับส่วนนอร์ทเจลันครับมีอุริกเจนเซนมิเคลรีการ์ดและมิเคลดามสการ์ดนะครับคู่นี้มิดทิแลนด์บังคับชนะหนึ่งสกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ห่างกว่านั้นเพื่อพาแฟนๆมีรอยยิ้มกว้างๆซึ่งดูแล้วหนึ่งประตูพวกเขาน่าจะพอทำได้ในบ้านตัวเองแบบนี้ด้วยนะครับกับสามแต้มสำคัญในวันนี้ลุ้นแค่สกอร์ขาดกันแล้วกันครับมองเจ้าถิ่นครับมิดทิแลนด์ครับปิดท้ายตีสองตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอันดับสิบหกเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบสิบเจ็ดวัตฟอร์ดครับเวสต์แฮมของเดวิดมอยนี่ชนะหนึ่งอ่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะจากห้านัดล่าสุดครับส่วนวัตฟอร์ดชนะสองแพ้สามการเจอกันโดยตรงห้านัดหลังสุดก็สูสีครับวัตฟอร์ดชนะสองเวสต์แฮมชนะสามนะครับตัวผู้เล่นครับเวสต์แฮมวันนี้ใช้อิซาดิยอปครับตรงกลางเดคันไรส์และศูนย์หน้าฟอร์มร้อนแรงอย่างมิเคลอันโตนิโอนะครับวัตฟอร์ดครับวันนี้ใช้เครกดอลสันอับดุลลาดูกูเร่และทรอยดีนี่ศูนย์หน้ากัปตันทีมคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะได้มองว่าทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดเป็นทีมที่ช่วงหลังบ้องบ้องบวมบวมนะนึกจะแพ้ก็แพ้นึกจะชนะก็แบบชนะแบบลูกจุดโทษอะไรแบบนี้นะดูแล้วเวสต์แฮมของเดวิดมอยมีทรงกว่านะภาพรวมเนี่ย วันนี้อย่างแย่น่าจะแบ่งแต้มกันไปแต่ถ้าจะมีผู้ชนะจะได้มองว่ามุมเจ้าบ้านน่าสนใจครับเพราะนั้นวันนี้มองไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอ่ะสรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับคือมาสู่แบบนี้ครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิ มิดแลนด์และเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ